นี่เราให้กินไอติม เธอให้กินอะไรนะ สตรอเบอรี่ชีสเค้กใช่ป่ะ อารมณ์ดีเชียว อัญญาบอกว่าอร่อยไหมคะ อัญญาอร่อยไหมคะ อัญญากินสองอย่างเลยนี่ในมือก็มี คุกกี้ คุณณัชสอนส่งมา100ดวง มีคนถามว่าคลิปตอนเที่ยงคลิปอะไร เราไปเจอกับบ้าน น้องบัวนะครับ มีอาต้ามมีวายุวตะที่เดอะไอคอนสยามไปดูงานไดโนเสาร์กัน แล้วก็เดินเล่น ข้างใน อย่าลืมดูนะตอนเที่ยงนี้ ที่ช่อง Beam Oil Channel คุณจริญญาส่งมา50ดวงครับ ขอบคุณนะครับ รอชมคลิปช่องจริงใน YouTube ค่ะ ขอบคุณนะครับ คุณพุงนำนมส่งมา35ดวง วันที่20เด็กๆมาด้วยไหมคะพ่อไม่ได้ไปครับ วันที่20เราไปเจอกันนะ ที่ แก๊สโซฮอลใช่ไหมแก๊สเอ๊ะใช่ป่ะ แฟนเราไปเล่นที่ผับเลยนะ <laughs> ทำไมทำ
แกสโซลีน
แก๊สโซลีนเหรอ
ไปไหนอ่ะ
ไม่ใช่แก๊สโซฮอล์แน่ๆอ่ะ <laughs> โทษโทษโทษ จำชื่อร้านไม่ได้ที่ไปหาดใหญ่อ่ะ
ไม่ใช่แกสโซลีน
เออแก๊สโซลีนแก๊สโซลีน แก๊สโซฮอล์มันน้ำมัน คลิป YouTube ก็คือแบบ เป็นสวรรค์ของน้องพีอ่ะ มีทั้งอาตัมมีทั้งไดโนเสาร์ happy มาก เข้าไปดูเลย ตอนเที่ยงนี้อย่าลืมนะครับ ดูอัญญา งำ อร่อยไหมคะ คุณนัททินีส่งมา100ดวง homeschool ไหมคะ homeschool อะไรวามีความสุขมากเลย อะไรเลยลูก คุณจรินยาบอกว่าไอวายิ้มเก่งมากเลยค่ะวันนี้